สวัสดีกันตอนสายๆ ครับพี่น้องนะครับ สงกรานต์บ่ได้ไปเที่ยวไส เก็บไข่ขายกันดีกว่าเนาะนะครับ เพราะว่ามันเลยวัยที่จะไปเล่นไปเที่ยวแล้ว ม่วนมาขวัญชีวิตแล้ว ทำมาหากินบัดนี้ ไปครับ ไปเบิ่งไข่ซะกันว่าได้หลายบ่ เก็บรอบแรกนะครับ ลองเบิ่งดูว่ามีจักหน่วยกันแน่ ฮังนี่เบิ่งดูนี่ โอ้ ได้สาม รังนี้ได้สาม เก็บใส่คู่นี่เนาะ ฮังนี้เด้อ โอ้โห โห โห ฮังนี้หลาย เอางอกไปก่อน พากันแหย่เข้ามา ตับก่อนเด้นี่ ออกไป ออกไป เนี่ย ว่ามันเกือบซ้ำหน้าผากตัวนี้ มาง่อยไก่แท้ เอาออกไปก่อน เอาไข่ก่อน เอาไข่ก่อน ไปเก็บก่อนจะเข้ามาใหม่ มันกำลังเข้าไข่เนาะ อย่าขึ้นมา อย่าขึ้นมา โอ้ ฮังนี่ได้หลายพี่น้อง แสดงว่ามันมักฮังนี่ว่าเถอะ เดี๋ยวหาตะกร้ามาผูกเพิ่มมาอยู่ นี่ผูกยายไปนี่เนาะ เก็บไข่พี่น้อง เก็บไข่ เก็บไข่ขายช่วงสงกรานต์นะครับ บ่ได้ไปเล่นไปม่วนใช่ละ ขายไข่อย่างเดียวนะครับ มันเลยวัยเล่นเลยวัยเที่ยวแล้วนะครับ เที่ยวเล่นม่วนมาขวัญชีวิตแล้ว ทำมาหากินบัดนี้ มาเบิ่งฮังนี่ด้วย ได้จักหน่วย เล็ก มาดูฮังนี่ ได้สี่หน่วย ได้สี่ฟอง เข้าไข่ต่อ ฮังนี่เด้อ รังนี้ โอ้ รังนี้ได้หลาย เดี๋ยวมาเบิ่งลงไปสักก่อน เก็บไข่ขายพี่น้อง กินแน่ขายแน่นะ อ๋อ หนังตึงละ ไป เบิ่งทางนี้ดูมีบ่นี่ ทางนี้พากันไข่บ่นี่ ส่วนมากจะบ่ค่อยไข่ไปได้ทางนี้ ส่วนมากจะ ตัวบ่ไข่ฮังก็มี ต้องใส่หมู่บ่ให้เข้านำ ไข่ถิ่มไว้นอก อันก๊อกๆ แก๊กๆ นั่นคือไข่หลุดก้นแล้วกระตากเลย ครับ ไข่หลุดก้นกระตากเลย เป็นธรรมชาติของไก่เนาะ ไข่หลุดก้นแล้วกระตากได้ เขาจะเปรียบใส่คนก็คือ ไข่บ่ทันมุมก้นจะฟ้าวกระตาก หมายถึงว่าอีหยังบ่ทันเป็นชิ้นเป็นอันก็คุยไว้ก่อนนะ ไข่บ่ทันมุมก้นจะฟ้าวกระตาก ไข่มุมก้นจั่งกระตาก ว่าซั่นว่า <laughs> ตัวนี้เป็นจั่งใดคือขวดถมคักแน่แท้ อันนี้เป็นไข่ปลอมนี่นี่ ใส่หมู่โน่นนี่ได้จักหน่วย ได้สองหน่วย หุ้มตั้งหลายตัวไข่สองหน่วย เนาะ มีอีกบ่ เป็นการเก็บช่วงแรกๆ อาจจะบ่ทันหลายปานใดนะ นี่ ไปบ่ดูกระตากกระตอกกระตอกนี่มีไข่บ่นี่ ปกติกระตากเราจะไข่พร้อมเด้ ใส่คือกระตากอย่างดี ใส่ไข่ โอ้ย ถ่วงหมู่ซะแล้ว หมู่บ่ให้ขึ้นไข่นำ อ่ะ คอกนี้ได้ประมาณส่ำนี้เนาะ อ่ะ ไปเบิ่งคอกต่อไป นั่นละ คอกพุ้นละบ่เนี่ย ได้พอห้าหน่วยบ่คอกนี่ ลิก ได้ เก็บรอบแรก รอบแรก หลังจากกินอาหารแล้ว อ่ะ รอบต่อไป คอกนี้ คอกนี้มึงเนาะ เป็นไงคอกนี่ คอกนี้ไก่บ่ค่อยหลายปานใด คอกนั่นก็หลายฮะ ก็สมน้ำสมเนื้ออยู่เนาะ เอา ยังคือโคโลอยู่ใต้พี้บัดนี้ หมู่บ่ให้ไข่นำบ่ หมู่บ่ให้ไข่นำพี้นะ ถิ่มโคโลอยู่พี้ ขึ้นฮังนำบ่ทัน ปวดแฮง ไข่ใหญ่อยู่พี่น้อง ฮังนี่ได้จักหน่วยนี่ ได้สาม อันนี้ไข่ปลอม มาตั๋วไว้เพราะให้มาจากไข่ มา ฮังนี่รู้ป่ะเนี่ย แมบอยู่นี่ได้จักหน่วยมั้งเนาะ โอ้ ได้ห้า ใต้ฮังนี่บ่เบิ่งกัน บ่มี เก่าจะหม่นเข้าไปไข่อยู่ใต้ฮัง เอาคอกนี่เด้ ฮังนี่เป็นจังได๋ฮังนี่ ขึ้นหลายตัวอยู่ได้จักหน่วย ได้ห้าคือกันนี่ก็ได้ เออ ฮังนี่เด้ เบิ่ง ฮังนี่ได้จักหน่วย โอ้ ฮังนี่ แต่เก่าได้เทื่อละสองหน่วย มื้อนี้คือส่งหลายๆ มื้อนี้เป็นจังได๋ อากาศครึมๆ บ่ นี่ ได้หก มื้อนี้ ฮังนี่ได้หก นี่พี่น้อง โอ้ มีแต่หน่วยงามๆ ทางใต้มีบ่ บ่มี โอ้ ทางนี้ก็เข้าแน่นพอรอสิได้พอ 10 บ่ได้มึงเนาะ จะได้เข้าหลายตัวพร้อมกันแท้ โอ้โห หลายอยู่ หลายอยู่ ไปซะก่อน เอาไข่ก่อน ข้างนี้ได้เจ็ด แปดหน่วย แปดฟอง อันนั้นไข่ปลอม บางคนสงสัยเอามาใส่หยังไข่ปลอมน่ะ ยั่วให้มันไข่ ให้มันคิดว่า โอ้ มีไข่อยู่นี่ ไข่นำกันนะ แม่นเพื่อน อ่ะ มันจะไปเช็ดทำความสะอาดเนาะ ฮังนี่ โอ้ หน่วยเดียวโคโล มันบ่มักฮังนี่บ่ คือจั่งใดวะ มันบ่เป็นตาไข่บ่ คือจั่งใด มาทางนี้ ทางนี้ยังบ่ทันมี อันโคโลอยู่นี่คือไข่ปลอม โอ้ หลายเติบอยู่พี่น้อง เกือบเต็มคุ เกือบเต็มถัง ไป ไป โอ้ อย่าออกมา อย่าออกมา เอาปิด ล็อกให้เรียบร้อย กันหมูกันหมา พาไปเบิ่งไก่เก่าพู้น ไก่เก่าๆ รุ่นดั้งเดิมพู้น ทางนอกพู้น อาจจะมีไข่บ่ มันไข่ให้ได้กินบ่ เอารุ่นนี้ 2 ปีเศษๆ แล้วนี่นะครับ ตั้งแต่ออกมาอยู่พู้นละนะครับ แต่ก็ที่ได้เลี้ยงไว้แล้วก็เลยเลี้ยงไว้เนาะ เสียดาย เอามาเบิ่งดูนะครับ แต่พอหาหน่วยบ่ ไข่ไก่เก่าครับ นี่ โอ้ ไข่ปลอม ไข่ปลอม อันนี้ที่จริงมันพอปลดระวางดนเลยนะ เพราะว่ามันอยู่ดนแล้ว แต่คือรู้ตนเขาเนาะ ก็ทยอยขายให้เขาเจ้าไปต้มอยู่ดอกว่า ผู้ใดลงไฮ่ลงนา ถ้าจะได้ไก่ไปต้ม เป็นไก่เนื้อนะ มันอยากหยุดไข่แล้วเด้ แต่ว่ามีแต่ตัวอ้วนนะ มีแต่ตัวอ้วนใหญ่ๆ นะ มีเขาเจ้าเอาไปต้ม เขาเจ้าก็ว่าอ้วนดี มันแซ่บ เนื้อแซ่บตัวนี้ เอาเบิ่งดู มีจักหน่วยคอกฮังนี่ มีหน่วยเดียว อ่ะ ฮังนี่ได้หน่วยเดียว สมเป็นไก่เก่าอยู่ ฮังนี่ก็หน่วยเดียว อันนี้ไข่ปลอม ไก่เก่าพี่น้องนะครับ จะ 2 ขวบแล้วนะครับ ที่จริงถ้าฟาร์มใหญ่เขาก็บ่เลี้ยงไว้ดอก เปลืองอาหาร ไก่เก่าเนาะ อันนี้กำลังเข้าไข่ โอ้โห หลายหน่วยอยู่พี่น้อง โอ้ ไก่เก่ากับไข่บาดนี่ เอ้า โอ้ ได้หลาย ได้หลาย สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 11 หน่วยพี่น้อง เก็บมาจากตัวนั้นสองหน่วย เบิ่งอีกดู บางเทื่อก็มาหาหมกไว้นำกอหญ้านี่เด้ มันมีบ่ ไม่มี อันนี้ก็บ่มี ฮังนี่เด้ ฮังนี่มีบ่ มีตัวเดียวขึ้นไข่นี่ โอ้โทษ ได้หลายอยู่ อันนี้ไข่ปลอม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สรุปแล้วก็คือได้ไข่ 17 ฟองนะครับ สำหรับไก่เก่าเนาะ ไก่ประมาณจัก 50 ตัวนะครับ 50 60 ตัวนะครับ ได้ไข่ 16 17 ฟองสำหรับรอบแรกนะ รอบต่อไปอาจจะมีอีกอยู่ เดี๋ยวมาเบิ่งรอบที่สองที่สามอาจจะได้เพิ่มอยู่ แต่ละสี่ห้าฟองอยู่ ได้ตื่มกันพี่น้องนะครับ ได้ตื่มกันอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บไปรวมกันบัดนี้ อ่ะ นี่คือผลงานของรอบแรกนะครับ เก็บทุกคอกเลยนะครับ ก็ได้เกือบเต็มคุเนาะนะครับ รอบแรกนะครับ อันนี้ถ้าไปจัดใส่ถาดนะครับ ถาดละ 30 ฟองก็น่าจะได้ประมาณจักสามถาดเนาะ อยู่ในนี่นะครับ เนี่ยสามถาด ที่จริงมื้อหนึ่งนะครับ ของฟาร์มนี่จะได้ไข่หกถาดนะครับพี่น้อง อ่ะ รอบแรกอาจจะได้หลายในจักหน่อย รอบต่อไปก็ลดลงตามส่วน เพราะว่าตัวที่ไข่แล้วมันก็ไข่แค่มื้อละฟองเนาะ แต่ต่อตัวนะครับ บางตัวก็บ่ไข่ ไข่มื้อเว้นมื้อก็มีนะครับ ถ้ามันออกเบิดทุกตัวนะ ห้วย บ่มีหม่องไว้ตัวนี้ ถ้ามันไข่ทุกตัวนะครับ ที่จริงไข่ทุกตัวแต่มันบ่พร้อมกันนั่นเองนะครับ นี่พี่น้อง อ่ะ คลิปนี้เท่านี้ก่อนนะพี่น้องเนาะ เอาไข่ไปเข้าแผงเข้าถาดกันบัดนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ